นิทานเรื่องเด็กชายเสือผู้กล้าหาญ ณ นครใหญ่กลางป่า เมืองนี้เป็นเมืองที่มีความสงบสุข สะอาด มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน ประชาชนส่วนใหญ่ต่างเคารพกฎหมาย เรียกว่าเป็นเมืองในฝันเลยก็ว่าได้
ว้าววันนี้อากาศดีจังเลย เหมาะกับการเปิดเรียนวันแรกที่สุดเลย
และนี่ก็คือเด็กชายเสือ หนุ่มน้อยที่มองภายนอกแล้ว เป็นคนที่ดูดุร้าย น่ากลัว แต่ความเป็นจริงแล้ว เขาเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่ง เป็นหนุ่มที่มีเมตตา ช่วยเหลือสังคม ปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองดี เคารพกฎหมาย แต่ทว่าเด็กชายคนนี้กลับไม่มีเพื่อนเลยสักคน
เฮ้อเหงาจังเลย วันนี้ต้องหาเพื่อนใหม่ให้ได้
วันแรกของการเปิดภาคเรียน เด็กชายเสือนั้นคิดว่าการที่ได้ไปโรงเรียนจะทำให้เขามีเพื่อน เขาจึงเดินเข้าไปทำความรู้จักกับกลุ่มเด็กชายหนู แต่ความจริงนั้นไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด ทุกคนในกลุ่มต่างแตกตื่นและวิ่งหนีเขากันหมด เพียงเพราะหน้าตาที่ดุดันของเด็กชายเสือ ทิ้งให้เด็กชายเสือสงสัยว่าตนนั้นทำอะไรผิดกันแน่
สวัสดีเราชื่อเสือนะ นายชื่ออะไรหรอ
เฮ้ย พวกเราเสือมาแล้ว หนีเร็ว
เอ๊ะอะไรกัน ทำไมกันนะ ไม่เป็นไร ลองดูใหม่แล้วกัน
เด็กชายเสือก็ไม่ย่อท้อในการจะหาเพื่อน เขาจึงเดินเข้าไปหากลุ่มของเด็กชายกวาง แต่ทว่าผลกลับเป็นเหมือนเดิม ทุกคนในกลุ่มต่างแตกตื่นและวิ่งหนีเด็กชายเสือ
เออ สวัสดีผม
เฮ้ยทุกคนเสือมาทุกคนหนีแล้ว
เออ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 ทำไมถึงเป็นแบบนี้กันเนี่ย เหงาเหลือเกิน คงต้องใช้เวลาสักหน่อยสินะ
เด็กชายเสือรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็คิดได้ว่าเมื่อเรียนไปเรื่อยๆ คงจะมีกลุ่มเพื่อนเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
เลิกเรียนแล้วไม่มีอะไรทำ เฮ้อ กลับบ้านดีกว่า
เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน ในขณะที่เด็กชายเสือเดินออกมาจากโรงเรียนเพื่อกลับบ้าน เด็กชายเสือได้มองเห็นจอมโจรจิ้งจอกกำลังขโมยกระเป๋าของคุณยายเต่าอยู่
ฮ่าฮ่าได้กระเป๋าแล้วหนีดีกว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนขโมยกระเป๋ายาย
ฮะ มีอะไรกันน่ะ
เด็กชายเสือเห็นดังนั้น จึงรีบวิ่งไล่ตามจอมโจรจิ้งจอกทันที พร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้คนแถวนั้น
ใครก็ได้ช่วยทีครับ หยุดนะเจ้าจิ้งจอกหัวขโมย หยุดนะ
เอ๊ะเหมือนมีใครเรียกเลยนะ ช่างเถอะไปต่อดีกว่า
ไม่ปล่อยให้หนีหรอก หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ในที่สุด เด็กชายเสือก็สามารถวิ่งตามจอมโจรจิ้งจอกได้ทัน และจับตัวโจรจิ้งจอกเอาไว้ เมื่อโจรจิ้งจอกหันมาเห็นว่าเป็นเสือ จึงตกใจกลัวและส่งของที่ขโมยมาคืนให้ทั้งหมด
จับได้สักที เอากระเป๋าคืนมานะ เจ้าจิ้งจอก
อืมใครมาจับตัวเรานะ เอ๊ะเอ๊ะเสือนี่นะเอาเอาเอากระเป๋าคืนไปเลยครับ
หลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจก็เข้ามาจับกุมจอมโจรจิ้งจอก พร้อมกับชมว่าเด็กชายเสือนั้นเป็นคนที่ดีและมีความกล้าหาญมาก จงทำความดีต่อไป ต่อมาเด็กชายเสือได้นำกระเป๋าไปคืนคุณยายเต่า คุณยายเต่าก็ชมเด็กชายเสือไม่หยุดเลย
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าเสือ
นี่กระเป๋าของคุณยายครับ
โอ้ยหลานเอ้ยน่ารักจริงๆขอบคุณนะจ๊ะ แต่หลานเอ้ย รู้อะไรไหมจ๊ะว่าจริงๆแล้วนั่นน่ะ ยายคือผอ.โรงเรียน
หา
เด็กชายหนูและเด็กชายกวาง เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงเข้ามาขอโทษเด็กชายเสือ ว่าตนทั้งคู่ขอโทษที่ตัดสินคนจากภายนอก พร้อมกับขอเป็นเพื่อนกับเด็กชายเสือ
เสือ เมื่อกี้เราเห็นนายแล้วนะ นายเท่มากเลยอะ
ใช่ใช่นายเท่มากเลย
ขอโทษที่ก่อนหน้านี้เราตัดสินนายจากภายนอกนะ เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ
ใช่ เราสามคนมาเป็นเพื่อนกันเถอะ
<laughs> ได้เลย
ข่าวของเด็กชายเสือดังไปทั่วเมืองอย่างรวดเร็ว วันต่อมาผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบถ้วยรางวัลตอบแทนการทำความดีให้กับเด็กชายเสือ พร้อมกับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นไปทั่วโรงเรียน เด็กชายเสือรู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่สามารถทำความดีจนทุกคนสามารถยอมรับในตัวตนของเขาได้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหยุดที่จะทำความดี แม้จะไม่มีใครเห็น เพราะการที่คิดดีทำดี จะส่งผลให้เกิดเรื่องดีๆต่อตนเองและสังคม